เอาอัปเดตเครื่องนะฮะคลิปนี้ก็อัปเดตไปหมดแล้วทั้งรถบัสรถเมล์รถ10ล้อ6ล้อรถดำรถกระบะเก๋ง อัปเดตไปหมดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะเป็นการอัปเดตคลิปสุดท้ายนะครับ ที่จะมาอัปเดตในต้นเดือน ของสิ้นปีนี้นะว่ามีเครื่องตัวไหนบ้างนะครับนี่ดู ก็เครื่องก็ มีประมาณนี้นะที่ เอาไปก็พร้อมใช้นะฮะก็มีเครื่องยนต์เราซื้อไปก็มีการรับประกันให้1 เดือนนะฮะ โทรสอบถามได้ตัวไหนมีใบคุมไม่มีใบคุมมีตัวไหน นู่นนี่นั่นนะฮะก็ลองมาดู นะ ไปตัวแรก นะฮะเป็นเครื่องยนต์ TX นะฮะ120แรง นะฮะตัวนี้เขาก็เป็นนิยมใส่ไปแปลงใส่รถตักนะฮะรถตักก็เขาก็นิยมอยู่นะฮะตัวนี้น้ำมันที่เห็นซึมๆนี้นะ เนี่ยซึมๆนี้นะ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ออกนะมันเป็นน้ำมันคือกองตัวนี้เป็นกองเปียก เนี่ยฮะ กองเปียกมันจะซึมออกจากตรงนี้นะซึมออกตรงนี้ไหลลงมาข้างล่างนะครับ แต่เครื่องนี้แห้งดีอยู่เพราะว่าเครื่องตัวนี้เพิ่งฟิตใหม่เป็นรถของ อะไรล่ะ รถของหลวงน่ะที่ผมไปประมูลมาน่ะนะฮะคันนี้แหละของ เครื่องเอาไปใส่รถตักได้นะ อันนี้เครื่องยนต์100แรง100แรงฝาขาวพร้อมเกียร์ มีเกียร์นะเกียร์110 115มีนะครับ นะฮะเอาตัวไหนเอาตัวแถวแรกดีกว่าอันนี้น่าจะเป็น EH 700เกียร์ HO ไปรอบ2ใครหาอยู่เกียร์มาดูนะฮะ เป็น 6D17 ตัวนี้เป็นเครื่องรถเกี่ยวมายกลงโอ้โหไม่ได้ขายเลยเกี่ยวปีนี้หมดแล้ว เอาก็ยังอยู่ 6BD 6BB 6BB เกียร์ เกียร์ EH 700 6เกียร์นะฮะยังอยู่มาแถวที่2ไปเร็วๆเลยนะฮะก็ ใครเห็นตัวไหนก็มาดูนะครับอันนี้ถ่ายอัปเดตหน้าร้านให้ดูนะฮะอันนี้ 6BB หรือ 6BD นะไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ก็เยอะอยู่ นะอันนี้110 110เกียร์มีใบคุมตัวนี้เป็นปั๊มเล็กนะฮะ JO 5C ตัวนี้5เกียร์นะฮะมีใบคุม ตัวนั้นเครื่องแมคโคร EH 700เครื่องแมคโครนะแยกปั๊มแยกอะไรได้นะครับ ใครหาอยู่ก็ลองมาดู นะเอาเฉพาะแถวนี้ก่อน อ่ะ PE Turbo นะท่ออ้อมแปลงเป็นอะไรไม่รู้มาลุงมายุงยังอยู่ PE นี่มี1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนะฮะมาดูเลยนะฮะมีหลายตัว อยู่นะฮะ WO 6D นี่5เกียร์ตัวนี้ยังมี 6BG เกียร์ร็อกเกียร์ฝากขายไปแล้ว เป็นแปลงเป็นคันมานะฮะไปแปลงสายคืนได้ HO 7C นะตัวนั้นเป็นเกียร์ใหญ่นะเป็นเกียร์ S18 นะตัวนั้นนะ ฮะ5เกียร์ PE มีอยู่นี่3ตัว1 2 3ตรงนี้แถวนี้ อันนี้ EH 700โอ้ย EH 700เอ้ย EH 500นะเนี่ย ใครเคยเห็นไหม EH 500ก็มีนะ ฮะอันนี้ EH 700 HO ตัวนี้ HO 7C นะครับเกียร์ HO เนี่ย WOCD 117แรง นะ 6BB เกียร์หัวยาว EH 700 JO นี่ขาย 45,000 45,000นะตอนนี้ JO 45,000 อันนี้117 6BD 120 WO นะฮะ120กับ117ต่างกันยังไงต่างกันแค่ปั๊มนะครับนี่ตัวนี้มันจะดับสวิตช์ได้เลยนี่ ปั๊มนี่ฮะ ต่างกันไหมนะ อันนี้มาลุงมายังเยอะกว่า 6BD ตัวนั้น 6BD อันนี้ 6BB มั้ง นะ PE ธรรมดาตัวนั้น นานแล้วมิตซู ตัวนี้เทอร์โบนะตัวเทอร์โบเนี่ยเกียร์ มิตซูตัวนี้น่า3เท่าไหร่34มั้งไม่แน่ใจนะ ไอ้เครื่องหัวยาวยังอยู่เลย นานละโอ้โห เนี่ย EH 700มีตัวทั้งปั๊มลมและไม่มีปั๊มลมนะครับ เบนซ์215เกียร์ นี่ดูเครื่องใหญ่ๆเครื่องใหญ่ๆแต่เกียร์ เนี่ยเท่าเกียร์ TX เลยนะฮะเกียร์เล็กมาก นะ เอานี่ PE ทำสีมาแล้วไม่มีใบคุมใครจะไปขึ้นเรือขึ้นอะไรก็ลองมาดูนี่ ตัวนี้จอดนานเก่าเก็บเก่าเก็บนะฮะ EC 100 EC 100นะฮะเครื่องดีเลยมีใบคุมด้วยนะตัวนี้ <laughs> มีใบคุมนะครับ 6BF นี่ 6BF อีซูนี่เยอะเลยเกิน นะฮะอีซู นี่อีซู นี่ก็อีซู อันนั้นเป็น HO 6C ตัวเก่า อันนั้น PD นะ PD ตัวนั้น PD ครับ เนี่ยเครื่องอีซูเยอะเลย เกียร์ล็อกมีอยู่ 2-3 ลูกนะครับนี่เห็นลูกนึงเกียร์ล็อกกี้ นี่ฮะเกียร์ล็อกกี้ครับ นี่ มิซูตัวนี้ยังมีนี่มิซูหายากๆเนี่ยตัวนี้ 6D31 หรือ34ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็ 6BD 6BG ปั๊ม 6BG นะ 6BD เสร็จปั๊ม 6BG อันนี้ PE ท่ออ้อม อันนี้ท่ออ้อม นะฮะก็ลองมาดู นะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะเกียร์85แรงเป็น Toyota BU เนี่ย เกียร์ก็มีคนถามอยู่เกียร์รุ่นนี้หายากนะเพราะว่ามันเก่านี่ฮะ เยอะแยะเลยนะฮะเครื่อง นี่ไดชาร์จ ยังใหญ่เลย นะไดนอกเลย200พอดีว่ะ แป๊บนึง จ่ายค่าน้ำแข็งก่อน ครับ เอา นะต่อ EH 700นะฮะมี นะ มีเยอะเลย EH 700ก็หลายตัวตัวนี้จะเป็นปั๊มลมแปลง2สูบด้วยนี่ <laughs> ขายแยกขายนะครับตัวนี้ ใครจะไปปั่นออกซิเจนให้ปลานะ เขาหารุ่นนี้เปล่านะฮะก็ลองมาดูนี่ฮะต้องใช้น้ำผ่านนะเนี่ย ลักษณะนี้น้ำผ่าน นะฮะนี่ ลองมาดูนะฮะ มาเดินชมได้ครับนี่ WOCD ก็เยอะอยู่ตัวนี้ไอ้รถลิเก นายเดอะคอนเดียนนะฮะก็มีนะมีปั๊มลมด้วยนะนี่ปั๊มลมแท้อันนี้คือปั๊มลมแท้ใส่ WOCD สบม WOCD WO6E ตระกูล WO นี่ใส่ได้หมดเลยฝาหน้าต้องใช้ฝาหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ปั๊ม power อยู่ข้างหลังข้างหน้าจะเป็น ปั๊มลมนะ ตรงนี้ก็ใหญ่มุมเยอะหน่อย นิสสัน ตัวสุดท้ายนะฮะ นิสสันคาร์บอนครับเครื่องดีเลยนะตัวนี้100แรง นี่เกียร์คาร์บอน มา ใครหาปั๊มลมแปลงสายพานอยู่เอาไปใส่แตนใส่อะไรของผมมีของใหม่มานำเสนอนะนี่ครับ นี่เอามาขายไปเกือบ100ตัวแล้วนะเนี่ย ยังเหลือประมาณเท่านี้แล้วหมดก็เดี๋ยวสั่งใหม่ นะฮะ นี่ครับเป็นปั๊มลมสายพานแปลงไม่ต้องผ่านน้ำให้ยุ่งยาก นะ นี่ฮะ ของใหม่แกะกล่อง นี่ครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้มอเล่ใหญ่ๆเลยตัวทดใหญ่นะฮะมีกรองอากาศให้ด้วยไม่ต้องไปต่อสายมาลงมายางนะครับเป็นสายแพงใส่แตนใส่รถไถนา เดินตามอะไรก็ได้นะที่มันมีที่ปั่นสายไฟ นะฮะ 5,500 พร้อมส่งรวมเก็บเงินปลายทาง นะฮะมีนะฮะแต่แล้วก็น้ำยาล้างเครื่องนะครับน้ำยาล้างเครื่องมาวินเชียงกง อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของทางร้านนะฮะสั่งผลิต มานะเอาไว้ล้างเครื่องพวกนี้แหละนะฮะ ก็มีอันนี้580พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะฮะ5 ลิตร1แกลลอน5 ลิตรนะ เอาถ้าเอาเป็นลังก็มีนะอันนี้ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวสั่งมาใหม่นะฮะสต็อกของไม่ได้ <laughs> เยอะนะฮะ ไปก็มีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับเครื่องยนต์ข้างหลังก็มีอยู่นะแต่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไร นะฮะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าดีกว่า นะครับผมนี่พวกเกียร์ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เพลาผงเพลาข้างก็มีนะฮะ มีอะไรกระจอกกระแจ๊กก็ลองโทรมาสอบถาม นะครับ เพิ่มเติมทางเบอร์โทร 0844055503 นะครับผม ถ้าใครสนใจอะไรจริงๆ ก็ลองมา ติดตาม ชมได้นะฮะว่ามีอันไหน พอ เอาไปต่อยอดกับธุรกิจของท่านได้ เอาไปดัดแปลงไม่จำเป็นต้องเอาไปใส่เครื่องยนต์ ไม่ต้องไปใส่ไม่จำเป็นต้องเอาไปใส่รถนะฮะเอาไปทำนู่นทำนี่ก็ได้พวกแหนมพวกแหนบนะ ก็เอาไปตีมงตีมีดทำสกงสกีก็ได้นะครับผมอะไรรถยนต์ ก็คนไทยเก่งอยู่แล้วครับ ช่างไทยนะฮะ ไทยประดิษฐ์เนี่ยสุดยอด ไปครับผมนะฮะลาไปก่อนครับ